สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับนูรีนะคะ ในช่องสาวออฟฟิศติดครัวค่ะ วันนี้นะคะนูรีจะพาทำเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะทำได้สุดแสนจะง่ายดายนะคะ และมีวัตถุดิบชูโรงแค่สองอย่างคือพริกกับเกลือ แต่ทำออกมาได้อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอดูและไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมทั้งหมดของ กุ้งคั่วพริกเกลือนะคะ หลักๆเลยก็จะมีกุ้งนะคะ สิบถึงสิบสอง ตัวค่ะ กระเทียมค่ะ ห้าถึงหก กลีบค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆไปเลยค่ะ แล้วก็พริกซอยก็เหมือนกันนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ หนึ่งช้อนโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ปลายช้อนโยเกิร์ตค่ะ ส่วนผสมมีแค่นี้เลย และขั้นตอนก็ง่ายมาก เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ไฟกลางค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รอให้น้ำมันร้อนนะคะ จากนั้นใส่กระเทียมลงไปนิดหน่อยค่ะ ให้แค่ให้น้ำมันหอมก็พอค่ะ เอาละ แล้วเราก็เติมกุ้งลงไปเลยค่ะ คั่วไปจนให้กุ้งสุกนะคะ เอาละ กุ้งเริ่มสุกแล้วก็เป็นสีเหลืองสวยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราใส่กระเทียมที่เหลือลงไปให้หมดได้เลยค่ะ แล้วก็เจียวจนกระเทียมเขา หอมนะคะ แล้วก็สุกค่ะ และถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราโรยเกลือลงไปได้เลยค่ะ ประมาณหนึ่งหยิบมือจริงๆนะคะ เอาแค่เคลือบตัวกุ้งค่ะ เดี๋ยวให้เกลือเขาซึมเข้าตัวกุ้งก่อนนะคะ เบาไฟเลยค่ะ จากนั้นโนรีก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ตัดความเค็มนิดหน่อยค่ะ แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ ให้เกลือเขานำค่ะ โอเค คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกลงไปได้เลยนะคะ คั่วจนพริกโดนน้ำมันอีกสักหน่อยนึงค่ะ ดูสีสันของพริกกันนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ เยอะๆเลยค่ะ คั่วต่อจนต้นหอมสลดนะคะ ตรงนี้นูรีใช้ไฟเบามากค่ะ นะคะ ต้นหอมสลดแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ถึงสองนาทีด้วยซ้ำค่ะ แล้วเราไปจัดจานกันเลยนะคะ โรยด้วยต้นหอมเล็กน้อยค่ะ อาจจะตกแต่งด้วยพริกสีแดงอีกสักนิดหน่อยนะคะ ให้เขามีสีสันค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ บางทีนูรีก็ยังแปลกใจนะว่าเมนูเนี้ยมันอร่อยได้ยังไงนะคะ ก็พยายามคิดเนาะ คือถ้าเราใช้กุ้งสดอะความหวานของตัวกุ้งมันออกมาอยู่แล้วอะค่ะ มันทำให้ทุกอย่างแบบดีงามไปหมดเลยอะ แค่มีเกลือมาเคลือบนิดหน่อย แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีพริกมาอีก คือส่วนผสมมันครบมาก แล้วมันก็อร่อย ทำทีไรหมดจานทุกทีเลย เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะคะ อันเนี้ยทำง่ายแล้วก็ทานได้ทุกคนด้วยนะคะ อันเนี้ยเป็นตัวชูโรงของมื้ออาหารเลยจริงๆนะคะ และนี่แหละค่ะ กุ้งคั่วพริกเกลือของนูรีนะคะ หน้าตาดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็รสชาตินะคะ เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูค่ะ อืม คือรสชาติดี หวานกุ้งนะคะ แล้วก็มีความเค็มของ ตัวเกลือค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลมาตัดเค็มอีกนิดหน่อย แล้วก็มีเผ็ด แล้วก็มีหอม แล้วก็รสชาติของกระเทียม คือมันครบรสไปหมดเลยค่ะ ในจานเดียวทำง่าย แล้วก็อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวนูรีต้องลาไปก่อนนะคะ มีธุระกับจานนี้นะคะ เดี๋ยวต้องไปจัดการใช้หมด แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ